Devas เนเชอรัล คอมไทยระดับโลก
สวัสดีเพื่อนๆชาว Devas Natural ทุกท่านนะฮะวันนี้เรามาแนะนำการ์ดจอกลุ่มทำงานนะครับในตระกูลของ AMD FirePro สำหรับการใช้งานแบบ Multi Display นะครับผมซึ่งณปัจจุบันครับการ์ดจอในตระกูล AMD FirePro เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อสูงสุดที่ 6 หน้าจอด้วยการ์ดจอเพียงใบเดียวครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เคยแนะนำรีวิวในส่วนของการ์ดจอที่เป็น AMD FirePro W600 ครับสำหรับการใช้งานแบบ Multi Display กันอยู่แล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานครับว่าการ์ดจอที่เป็น W600 เนี่ย สามารถนำไปประยุกต์ใช้งานได้ในด้านไหนบ้างนะครับผมแล้วก็มันจะมีความคุ้มค่าและแตกต่างไปจากการ์ดจอในระดับ High End อย่างไรบ้างนะครับผมเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วครับว่าการ์ดจอในตระกูล FirePro เนี่ยก็จะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆอีกนะครับผมสำหรับการใช้งานกราฟิกนะครับสำหรับการออกแบบงานกราฟิกงานแอนิเมชันนะครับผมก็จะแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งสำหรับการ์ดจอในตระกูล FirePro นะครับส่วนการ์ดจอที่เป็น Multi Display นะครับก็ เป็นในส่วนของการ์ดจอที่เป็น W600 นั่นเองครับสำหรับการใช้งานแบบ Multi Display โดยเฉพาะนะครับและนี่ก็เป็นรูปร่างหน้าตานะครับของ AMD FirePro W600 นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เคยทำการรีวิวกันไปแล้วนะครับจุดเด่นครับมาในขนาด Compact ครับตัวการ์ดจอนะครับรองรับการติดตั้งเคสในขนาดเล็กก็ได้ขนาดใหญ่ก็ได้ขนาดไหนก็ได้นะครับผมมาพร้อมกับชุดระบายความร้อนที่เป็นขนาดเล็กนะครับในส่วนนี้นอกจากนี้ครับยังมาพร้อมกับสถาปัตยกรรมที่เป็น Cape Verde ครับซึ่งเป็นรุ่นประหยัดไฟนะครับตัวนี้ก็มีอัตรา TDP อยู่ที่ 75 วัตต์เท่านั้นไม่ต้องต่อไฟเลี้ยงเพิ่มนะครับส่วนจุดเด่นของเขาเนี่ยนอกจากความประหยัดไฟแล้วเนี่ยเขารองรับการเชื่อมต่อถึง 6 หน้าจอด้วยการ์ดจอเพียงใบเดียวนะครับผม นี่นะฮะสำหรับรูปลักษณ์ของพอร์ตเชื่อมต่อครับก็จะเป็นพอร์ตในรูปแบบของ Mini Display Port จำนวน 6 ชุดนะครับก็จะรองรับการเชื่อมต่อจอแสดงผล 6 จอ แล้วก็รองรับความละเอียดที่ 4K ด้วยนะครับผมซึ่งเป็นการ์ดจอเพียงไม่กี่รุ่นนะครับในตระกูล FirePro ที่สามารถเชื่อมต่อจอได้เยอะมากที่สุดขนาดนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการ์ดจอในกลุ่มของ Multi Display นะครับแล้วถ้าถามถึงว่าการ์ดจอ FirePro เนี่ยฮะที่เป็นกลุ่มการทำงาน Workstation เนี่ยการ์ดจอรุ่นไหนรองรับการเชื่อมต่อแบบ 6 จอกันบ้างนะครับผมต้องบอกว่าก็ต้องนับไปในรุ่นของการ์ดจอที่เป็น High End นะครับผมหรือเป็นตัว Flagship กันเลยทีเดียวนะครับในส่วนนี้ ปัจจุบันครับก็จะมี 2 รุ่นด้วยกันก็คือเป็น FirePro W9000 แล้วก็ W9001 นะครับผมซึ่งเป็นตัว High End จริงๆ วันนี้เรามีตัวอย่างมาให้ดูครับเป็น AMD FirePro W9000 ครับตัวนี้ซึ่งรูปลักษณ์นะครับหรือรูปแบบของพอร์ตเชื่อมต่อเนี่ยจะเหมือนกับ W9001 ตัวใหม่ทุกประการนะครับผมนี่นะฮะเป็น interface ในส่วนของพอร์ตเชื่อมต่อครับก็จะมาพร้อมกับพอร์ตที่เป็น Mini Display Port 6 ชุดเหมือนกับ W600 เลยนะครับแต่ว่าในส่วนของระดับราคาเนี่ยแตกต่างกันมากพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่า การ์ดจอทั้ง 2 ตัวนี้ครับมีลักษณะการใช้งานที่แตกต่างกันครับสำหรับการ์ดจอนะครับในรุ่นของ W600 นะครับก็จะเหมาะสำหรับการใช้งานสำหรับคนทำงานที่อยากได้พื้นที่ในการทำงานหลายๆ หน้าจอพร้อมๆกันนะครับหรือว่าต้องการการแสดงผลที่ความละเอียดสูงนะครับผมหรือว่าจะนำไปประยุกต์ใช้นะครับในส่วนของงาน video wall งานป้ายโฆษณานะครับหรือว่าไปติดตั้งในห้องประชุมนะครับผมที่ต้องการพื้นที่การแสดงผลใหญ่ๆนะครับในขณะที่การ์ดจอที่เป็น W9000 หรือ W9001 เนี่ยเป็นการ์ดเฉพาะทางครับสำหรับการทำงานที่เป็น 2D 3D Animation กราฟิกต่างๆนะครับผมซึ่งต้องใช้กราฟิก อย่างหนักจริงๆนะครับผมก็ ในลักษณะการใช้งานก็แตกต่างกันนะครับ ในส่วนนี้นะฮะ ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างการใช้งานนะครับผมของ W600 ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมีการจำลองการใช้งานขึ้นมาครับว่าการ์ดจอ W600 ตัวเดียวเนี่ยจะสามารถ ใช้งานแบบไหนได้บ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นการเชื่อมต่อทั้งหมด 6 จอด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละจอเลยดีกว่านะครับผม ก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของกลุ่มของการใช้งานครับ อันนี้เรามีการเซตไปแล้วครับสำหรับ 3 กลุ่มการใช้งานนะครับผม เรามาเริ่มกันที่ 2 จอแรกครับ ตรงนี้นะครับเป็นแนวนอน 1 จอ แนวตั้ง 1 จอครับ อันนี้เป็นจอแบบ Extend นะครับ หรือว่าเป็นจอแบบแยกอิสระนะครับ ก็เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับคนที่ใช้งานแบบ multitasking นะครับทำงานหลาย ๆ อย่างพร้อมๆกันนะครับผม ส่วน จอนี้นะครับจะมีการกรุ๊ปรวมกันนะครับเป็นจอเดียวนะครับจาก 4 จอเป็นจอเดียวนะครับ อันนี้จำลองการใช้งานแบบ video wall ครับสำหรับให้พื้นที่การแสดงผลขนาดใหญ่ที่ความละเอียดสูงนะครับ สังเกตได้ว่าในส่วนนี้เราจะมาดูในส่วนของตัว Screen Resolution นะครับผมก็จะมีการแบ่งในส่วนของกรุ๊ปการใช้งานเป็น 3 จอ จอแรกที่เป็นแนวนอนนะฮะ อันนี้เราจำลองการใช้งานที่เป็นโปรแกรมด้านการทำงานนะครับในส่วนของ Autodesk Maya อันนี้ก็เปิดขึ้นมา 1 จอนะฮะ ก็จำลองการใช้งานแบบแนวนอน ส่วนแนวตั้งฮะก็เหมาะสำหรับการใช้งานที่เป็นการพิมพ์งานนะครับ พิมพ์เอกสารหรือว่าการเช็คเอกสารในหน้าเดียว การเปิดงาน Facebook นะครับผมหรือว่าต้องการเช็ครายละเอียดสินค้านะครับผมที่ต้องการการแสดงรายละเอียดที่ค่อนข้างยาวนะครับในหน้าจอเดียวนะครับผมหรือว่าเป็นในส่วนของงานกราฟิกนะครับที่เป็นแนวตั้งก็สามารถการแสดงผลได้อย่างเต็มจอนะครับผมอันนี้ก็2จอนี้นะครับเป็นความละเอียดที่ 1920 คูณ 1080 พิกเซลนะครับในขณะที่จอ หลักจอนี้นะครับทั้ง 4 จอนะครับผมกรุ๊ปจอรวมกันครับผ่านเทคโนโลยีที่ชื่อว่า AMD Eyefinity Pro นะครับผมนี่ฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดซอฟต์แวร์นะครับผมแล้วก็เป็นตัวอย่างการ setup นะครับอันนี้กรุ๊ปเป็นจอเดียวกัน ตรงนี้ครับเป็นความละเอียดที่ 4K เลยนะครับสำหรับการแสดงผลความละเอียดสูงนะครับผมแล้วก็ให้พื้นที่ที่กว้างกว่านั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเพียงการแนะนำการใช้งานนะครับ 6 จอพร้อมๆกันนะครับด้วย W600 นะครับสำหรับคุณนะครับที่เป็นคนทำงานนะครับผมก็อาจจะนำการ์ดจอตัวนี้นะครับไปประยุกต์ใช้งานในรูปแบบอื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะครับยกตัวอย่างเช่นการนำมาใช้งานในกลุ่มของงานกราฟิก หรือว่างานตัดต่อนะครับ เช่นเปิด preview งานไว้จอบนนะครับผมวางเครื่องมือนะครับหรือว่าการแก้ไขงานไว้อีกจอหนึ่งนะครับผมส่วนแถบไทม์ไลน์นะครับผมรวมถึงเครื่องมืออื่นๆก็อาจจะวางไว้ด้านล่างนะครับผมอีกจอหนึ่งก็อาจจะเป็นในส่วนของการค้นหาข้อมูลต่างๆนะครับนอกจากนี้ก็ยังมีการสามารถนำไปประยุกต์ใช้นะครับในงานของธุรกิจนะครับหรือว่างานองค์กรต่างๆนะครับผมที่ต้องการพื้นที่ในการแสดงผลขนาดใหญ่นะครับอย่างที่บอกไปครับก็อาจจะนำไปประยุกต์ใช้สำหรับงานที่เป็น video wall งานบิลบอร์ดงานป้ายโฆษณาต่างๆครับก็อาจจะนำไปใช้กับจอมอนิเตอร์ที่เป็นแบบไร้ขอบนะครับผมที่เป็นป้ายใหญ่ๆเลยนะครับผมก็ใช้การ์ดจอตัวนี้ใช้งานได้นะครับและไม่เพียงแต่การใช้งานแบบใบเดียวนะครับผมก็ยังมีความยืดหยุ่นนะครับในการติดตั้งการ์ดจอแบบหลายๆใบนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการแสดงผลให้สูงขึ้นนะครับอาจจะเป็นจาก 6 จอเป็น 12 จอ 18 จอก็ว่ากันไปนะครับและนี่ก็เป็นการแนะนำการใช้งานนะครับสำหรับการ์ดจอ AMD FirePro ในกลุ่มของ การใช้งาน Multi Display อย่าง AMD FirePro W600 นะครับผมส่วนเพื่อนๆนะฮะที่อยากได้การ์ดจอที่มีประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับผมก็อาจจะเปลี่ยนไปใช้ในส่วนของ AMD FirePro W9000 นะครับผมหรือว่า W9001 ได้นะครับผมซึ่งก็รองรับ 6 ช่องทางนะครับในการแสดงผลพร้อมๆกันนะครับผมแต่ย้ำอีกครั้งนะฮะสำหรับ คนทำงานนะฮะที่อยากได้การแสดงผลมีพื้นที่กว้างๆหลายๆจอก็ต้อง W600 นะฮะรับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับในครั้งต่อไปนะฮะเราจะมีการ์ดจอรุ่นไหนมาแนะนำวิธีการใช้งานแบบไหนนะครับผมก็ต้องติดตามกันไว้ให้ดีนะครับผมซึ่งก็สามารถติดตามกันได้ผ่านหลายๆช่องทางของเรานะครับทั้งในส่วนของ Facebook FanPage นะครับ Website ที่เป็น devanatural.com นะครับหรือสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านช่องทางออนไลน์ที่เป็น Lazada นะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการจะลองทดสอบลองสัมผัสลองใช้งานสินค้านะครับก็สามารถเข้ามาลองใช้งานที่ออฟฟิศของเราได้นะครับที่ Deva Building นะครับซอยสุขุมวิท 101/1 ครับเข้าซอยมานิดเดียวอยู่ซ้ายมือก็พกพางานของท่านนะครับมาลองทดสอบการ์ดจอได้ทุกรุ่นนะครับผมเราได้เตรียมศูนย์ทดสอบรวมถึงช่างผู้ชำนาญงานนะครับไว้คอยให้คำปรึกษาท่านแล้ว แล้วพบกันใหม่กับการรีวิวในวิดีโอครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Devas National คอมไทยระดับโลก